สวัสดีครับ และคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของ move command นะครับ ในคลิปนี้เราจะสาธิต การสร้างตัว sprite นะครับ หรือสร้างตัวละครนะครับ จากคราวที่แล้วได้แนะนำไปแล้วว่าสร้างแบบไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำในเรื่องของการสร้างแบบ Paint นะครับ ก็คือสร้างเองนะครับ เริ่มจากเรา เลือกที่ choose sprite นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Paint นะครับ แบบนี้ มันก็จะขึ้นเครื่องมือให้เรานะครับ เราก็สามารถวาด ตัว sprite ได้เองเลยนะครับ ทีนี้เราก็ลองวาดดูนะครับ เราอาจจะใช้เป็น รูปทรงเรขาคณิตนะครับ ง่ายๆ แบบนี้ นะครับ นี้เป็นหัว จากนั้นเราก็เลือกสีได้นะครับ เทสีลงไป แบบนี้นะครับ ต่อไปลำตัวนะครับ เน้นว่าให้วาดเป็นแบบด้านข้างนะครับ ด้านข้าง โอเค นี่เป็นลำตัวนะครับ แขน โอเคนะ แล้วก็มือ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มีขานะครับ ขา แบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่ง ลบก่อน แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ดวงตานะครับ คิดว่าเป็นหุ่นยนต์นะฮะ ตาสีเหลืองละกัน แล้วก็ ตาดำ แบบนี้นะครับ โอเคมีหูด้วยใส่หูไป หู สีออกเหลืองๆเขียวๆก็ได้ โอเคมีเสาอากาศให้ นี่ใช้แค่สี่เหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะครับ ใช้แค่รูปสี่เหลี่ยมอย่างเดียว เราสามารถใช้รูปอื่นก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิด ใครที่มีความสามารถในการ วาดรูปในคอมพิวเตอร์เก่งๆนะครับก็ ลองใช้เครื่องมือตัวอื่นดูนะครับก็จะง่าย อาจจะง่ายสำหรับบางคนนะครับบางคนก็อาจจะวาดไม่สวยก็ใช้เป็น รูปเรขาคณิตครับใช้เป็นวงกลมใช้เป็นสี่เหลี่ยมใช้เป็นลายเส้นต่างๆได้นะครับ โอเค ใส่ปากหน่อย แบบนี้นะครับได้ละ ทีนี้ เราได้ตัว sprite 1ตัวนะครับ เราตั้งชื่อก่อนนะครับเช่นตั้งชื่อว่า robot นะครับ เมื่อตั้งชื่อว่า robot แล้วนะครับให้เรา สร้าง costume นะครับ อันนี้คือตัว sprite นะครับใน1ตัว sprite เนี่ยมันจะสามารถมี costume ได้มากกว่า1 costume costume เปรียบเสมือนท่าทางนะครับหรือเสื้อผ้านะครับ เราอาจจะมีตัว sprite แล้วมีหลายๆ costume นะครับ บางตัว sprite เนี่ยก็สามารถมีเป็นร้อยๆได้เลยนะครับมี100 costume ก็ได้แล้วแต่ว่าเราต้องการจะให้ ตัว sprite เราเนี่ยเราออกท่าทางมากแค่ไหนนะครับต่อไป สร้าง costume ที่2นะครับเราก็ จะใช้ตัว costume ที่1เนี่ยเป็นต้นแบบนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ duplicate ออกมานะครับแบบนี้ เราก็จะได้ตัว costume เนี่ยอีกหนึ่ง costume แต่ว่า ทีนี้เราต้องดัดแปลงมันนะครับ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะ ใช้ select นะครับ ในการเลือกชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ในการ แยกออกมาได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาชิ้นไหนนะครับ วางตรงไหนนะครับ ในเวอร์ชันนี้ดีมากนะครับ ใน costume ที่1เนี่ยอยากจะให้มัน หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย แกว่งแขนไปนะครับ แกว่งแขนไปด้านหน้าแบบนี้ นะครับ มือกับแขนมันไม่ได้ไปพร้อมกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ จับมันรวมกันนะครับ แบบนี้นะครับ กด Shift นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกตัวแขนนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง group นะครับ แบบนี้ มันก็จะเป็นชิ้นเดียวกันแหละ นะครับ แบบนี้นะครับ แกว่งแขนไปด้านหน้าแล้วก็ แกว่งขานะครับ ขยับขา ไปด้านหน้าข้างหนึ่ง นะครับ แบบนี้ ก็ได้ นะครับลักษณะนี้ โอเค ต่อไป อีกหนึ่ง costume นะครับ อันนี้เราลบ costume นี้ออกก่อน เราก็ duplicate ออกมาใหม่นะครับ ทีนี้ เราก็เปลี่ยนท่าทางมันนะครับ โดยการ เอา costume นี้เนี่ยให้แกว่งแขนไปด้านหลังนะครับ แบบนี้ แล้วก็ขาก็ก้าวอีกข้างหนึ่งนะครับ สลับกัน นะครับ ทีนี้เราก็สามารถทำให้มัน เดินได้แล้วนะครับ ก็จะเวลาใช้คำสั่งเนี่ย เราก็จะใช้ ให้มันสลับ costume นะครับ เช่น costume 1 2 1 2 แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวแก้ costume 1นิดนึงนะครับ costume 1 ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีชั้นของ layer นะครับที่ เราต้องปรับนะครับ เพราะว่าเวลาเราสร้างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เรียงลำดับมานะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือ front back นะครับ มี front กับ back นะครับในการปรับระดับ layer นะครับ เช่น ตัวนี้ อันแรกเนี่ยเราอยากจะให้ ขา ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของเรานะครับ ไปอยู่ทางด้านหลัง นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค นอกจากนี้เราอาจจะเปลี่ยน อย่างอื่นด้วยนะครับ เช่นดวงตาอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้ ใน costume ที่ 1 เป็นสีดำ costume ที่ 2 เป็นสีขาวก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ จบในเรื่องของการ สร้างตัว sprite แล้วก็ costume นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ เราจะไป เรียนรู้กันในคลิปต่อไปนะครับ